Ajjeva kho tvaṃ taramā na rūpo mataṃ amittā puna aṭṭhahesuṃ dukkho hi luddho hi pumā samāga.
ที่นี่จะเยอะแค่วันหยุดกับวันนักขัตฤกษ์วันอาทิตย์ อ๋อ นั่นเองวันธรรมดาไม่มีคน มูเตลูก็คงน่าจะเป็นพญานาคองค์ปู่ศรีสุโธ แม่ย่าศรีปทุมมานะ แล้วก็ส่วนใหญ่จะเน้นไปทางเรื่องนี้ แล้วก็ทางเรื่องพระเรื่องสังฆทานอะไรก็เป็นปกติอยู่แล้ว บนเยอะ แก้บนกันเยอะมาก ทั้งบนใหญ่บนเล็ก เท่าที่สังเกตเนี่ย คนเขามาพอเขาได้นะ เขาได้ตามนั้นเขาก็มาถวายไข่ ถวายผลไม้กัน เราก็รู้ว่าเขาสำเร็จนั่นแหละ บางคนก็ได้โชคได้ลาภ บางคนก็ได้อะไรนะ ความสำเร็จอย่างเขามาขอว่าเขาขอให้เขาได้งานดี ขอให้สอบได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ขอนี่ต้องมาแก้นะ ถ้าเราบนไว้เราก็ต้องมาแก้ ถ้าบนบอกว่าถวายไข่ก็ต้องมาถวาย ถ้าเกิดว่าไม่มาถวายตาม เพราะเท่าที่ดูเขาจะฝันถึงวันไหนบอกว่าจะให้ ทำไมไม่กลับไปให้
วัดนี้เมื่อก่อนก็เรียกว่า วัดสะแกล่ม วัดสะแก แต่คนโบราณนะ เป็นวัดที่มันมีพระโสธรที่ว่าวิหารนั้นน่ะ มีคนเขาฝันเห็นเขาก็เลยมาสร้างวัดขึ้นมา เขามาถวายวัดขายถวายที่ทำที่ ก็ทำวัดขึ้นมา วัดตรงวิหารน่ะ ที่ทางเข้ามา สร้างพระขึ้นมาแล้วก็ ตอนแรกมันก็ไม่เจริญเป็นสำนักสงฆ์ธรรมดา พอเจ้าอาวาสเนี่ยมาอยู่ หลวงพ่อน้อยท่านมาอยู่ ท่านมาอยู่แต่ปี 49 49ท่านก็พัฒนาขึ้นมาสร้างนู่นสร้างนี่ขึ้นมา เป็นวัดที่เจริญเป็นทุกวันนี้ ที่วัดนี้ก็มีสะเดาะเคราะห์ อาบน้ำมนต์เนี่ยอาบน้ำมนต์สะเดาะเคราะห์นี่ ญาติโยมกันส่วนมากกันนี่ แหล่งอุตสาหกรรมแต่วันเสาร์อาทิตย์คนจะมาเยอะ จะบนกันส่วนมากเทพทันใจ พระโสธรอย่างนี้พระโสธรส่วนมากก็จะมาบนแล้วแต่ทำสมมติว่าเราทำกิจการอะไร มาไหว้ขอโชคขอพรได้พรได้ยังสนใจก็เอาไข่ซื้อไข่มาไหว้ อย่างบางคนเขาก็ คะเน้นทางพญานาค ปู่ศรีสุโธย่าสุมา ก็ไม่ต้องไปถึงนู่นแล้ว วังบาดาลที่นี่มี
อืม
ปู่ศรีสุโธย่าปทุมมาอยู่ที่วังบาดาล สถานีเคหะ สุดสาย ถ้ามาทางไฟฟ้าเนี่ยมาสุดสายมาสายแล้วมาเคหะสายเก่าถนนซักเล็กถนนสายเก่า
อืมค่ะ
ถนนสายเก่า แถวหน้าฟาร์มเนี่ยเขาจะรู้จักหมดอะฟาร์มจระเข้อย่างนี้ จุดเด่นมากบางคนก็อยู่ตรงไทยว่าอยู่แถวไหนวัดโสธรนิมิตฟาร์มจระเข้ฟาร์มจระเข้เป็นจุดเด่นเขาจะรู้จักฟาร์มจระเข้อยู่แล้ว
อ๋อ